ก็สวัสดีครับ กับเกม Sprunki รอบหนึ่งนี้ผมจะมาเล่นเกม mod Sprunki 1996 นะครับ ซึ่งก็จะเอา เนี่ยได้ละ เดี๋ยว ปี Sprunki โอ้เหล็กจัง โอ้ก็จะมา อ๋อ นี่ทำยังไงอ่ะ กดที่ตัวมาเหรอ อุ้ยอุ้ย โอเคเข้าแล้ว ถึงจากอันนี้ก่อน อุ้ย เย่โอเลต ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วนี่ล่ะ เอ็ดดี้ โอ้ต้องเสียงวางนี่ ถึงก็จะประมาณนี้แล้วนี่ล่ะ กูเกิล อ๋อ เป็นปี 1996 ซึ่งเป็นแบบมันดูเหมือนจริงอ่ะ ความจริงไม่ใช่หรอก โหนี่ฟันหมด แล้ววาเลเนียล่ะ เป็นไง แล้วนี่ล่ะ <laughs> แล้วนี่ล่ะ และอันนี้ล่ะ กาโนด แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ แล้วสกายล่ะ อ๋อ แล้ว พระจันทร์ล่ะ อ่ะ ลิตเติ้ลซัน และนี่ล่ะ ดูเปอร์ ไม่ใช่ไม่เป็นไม่ใช่ นี่แหละ เมื่อกี้ละเดี๋ยว ยี่เห็นมียิ้มด้วย เนี่ยตอนรับสายก็จะยิ้มเนี่ยยิ้ม โอเคพอละ แล้วอันนี้ล่ะทันเดอร์ แล้วอันนี้ล่ะ
Surprise, run alright, just try, spin the wheel. Such big fun, learn to count 1 to 9. Lick the surprise, run.
พอแล้วเวนด้าล่ะ
はい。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 
แค่นี้เหรอ แล้วพิงกี้ล่ะ แล้ว เบบี้ล่ะ เอาไปเป็น เราดูด้านบนหน่อยเป็นไงนี่ล่ะอุ้ย แล้วอันนี้ล่ะ โอเค ลองผสมกัน เครื่องเปลี่ยนวันนี้โอเคลบได้ด้วย ก็อันนี้ เอานี้ นี้ นี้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  มาเป็นไง อ้าวนี่ไม่ออก เดี๋ยว เหมือนเป็นบั๊กเลยอ่ะ มิเตอร์ตัดออกไม่ได้ เออ นี่แหละ เอาอันนี้ดีกว่า
Surprise, run alright,
อันนี้
just try, spin the wheel.
ได้หมด
Such big fun, learn to count 1 to 9. Surprise, run alright, just try, spin the wheel. Such big fun, learn to count 1 to 9. Surprise, I just try, spin the wheel. Such a fun, learn to count 1, 2.
โอเค บางอย่าง มีปีเตอร์ซันกับตัวนี้ ออกแล้วเป็นอย่างนี้ อย่าลืมแก้ด้วย เราจะฟังด้วยเปล่า
Click the bus opens surprise. Run I just try, spin the wheel. Such a fun, learn to count 1 to 9. Click the bus opens surprise. Run I just try, spin the wheel. Such a fun, learn to count 1 to 9. Click the bus opens surprise. Run I just try, spin the wheel. Such a fun, learn to count 1 to 9. Click the bus opens surprise. Run I just try, spin the wheel. Such a fun, learn to count 1 to 9. Click the bus opens surprise. Run I just try, spin the wheel. Such a fun, learn to count 1 to 9. Click the bus opens surprise. Run I just try, spin the wheel. Such a fun, learn to count 1 to 9. Click the bus opens surprise. Run I just try, spin the wheel. Learn to count 1 to 9. Click the bus opens surprise. Run I just try, spin the wheel. Such a fun, learn to count 1 to 9. Click the bus opens surprise.
ลองแบ็คมากหน่อย นี่ดีกว่า ลอง อุ้ย
Danger.
อะไร ตกใจ ทำไมมีตัวนี้ตัวเดียวที่น่าเศร้าอ่ะ อ้าว ทำไมตัวนี้ตัวเดียวที่น่าเศร้า แล้วทำไมพื้นหลังเป็นหน้าทำไมมันตาเต็มเลยเนี่ย อย่าตา เวลาเรื่องอะไรมันก็จะเริ่มเศร้าแล้ว อันนี้คือเป็นแบบมีแสงแทน มีเศร้า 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 เศร้า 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 โอเค เราตัวแรกบ้างแหละ นี่นะ โอเค โอ้เสียง อะไรอะเนี่ย อ๋อ สามารถเปลี่ยนได้ แล้วนี่ล่ะ เป็นไง เสียงมันอะไรไม่รู้อะ อันนี้ เสียง แล้วฟันหมดล่ะ แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ย อุ้ย แล้วอันนี้ล่ะ โอ้โหดัง และนี่ล่ะ ไม่เป็นอะไรเลยอะ ไอตัว เนี้ยเป็นเลย อ่ะก็โดนอะไรกันโดน โอ้โห เสียงดัง แล้วนี่ล่ะ ดังอีกอ่ะ อันนี้ล่ะ แล้วนี่ล่ะ โอ้โห อันนี้ นี้ ไม่แต่ตัวสีดังจังเนี่ย อันนี้ล่ะ อุ้ย โอ้ เดี๋ยว ดังเกิน ทันเนอร์ล่ะ โอ้โห ผิวปากเร็วผิวปากดังจัง โอ้ ดัง นี่ล่ะ นี่ล่ะอยู่ ขำอ่ะ นี่ล่ะนี่อุ้ย แล้วตัวนี้ล่ะ เราผสม สาม ไม่ลืมตัวนี้เลย นี่เป็นไงอุ้ย บอกก็จะเสียแล้ววันนี้แล้วนี่ล่ะ ค่าเป็นกัน ด้วย นี่ อ้าวบักอ้าวไอ้มิสเตอร์ซักก็ระวังอีกอันหนึ่งรอบหนึ่ง ทันเนอร์ เป็นทันโนโอ้โห โอเค คน ดังมาก ลอง ลองเหมือนเดิมเนี่ยพอเราเป็นเหมือนเดิมนี่แต่ละตัวที่มันเศร้าจังอะ แล้วตอนอะไรเราเลือกล่ะ อ๋อก็ทำเหมือนเดิมอันนี้ล่ะ เหมือนเดิมไหมแล้วตอนเราใส่ล่ะ เอออันนี้บัก ฮะ โหเสียงดัง นี่คือซ่าแค่ตัวเดียวเหลือก็ไม่รู้ เสียงซ่าแค่ตัวเดียว นี่นะ ไม่มีลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยแหละ ลองกีตาร์แล้วก็นี่ ลองแบบเสียงดังๆเล่นนี่เอา อ๋อเหมือนเดิม ตอนเวลาใส่ก็ นี้ ไม่มีแฟนอาร์ตอ่ะ แรนดอมแบบ สามารถเปลี่ยนเหมือนเดิมได้ เย่ พอแล้วพอแล้ว ก็ จบเพลงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายบายสวัสดีครับ